สวัสดีครับ ก็สวัสดีนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมช่องน้าติ๊ก Channel ครับ ครับวันนี้ผมก็พานานาหรือท่านผู้ชมนะครับ มาตกปลาหมายคลองเปรมประชากรครับ ก็วันนี้ครับวันนี้มีเวลาครับ มีเวลามาออกหมายครับ ก็วันนี้ครับเดินทางออกมาจากบ้านนะครับ เดินทางออกมาจากบ้านประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับ ก็มาถึงหมายก็ประมาณ ประมาณแปดโมงครับ เพราะว่า หมายคลองเปรมครับ หมายคลองเปรมอยู่ใกล้บ้านครับ ก็เลยไม่ค่อย รีบเท่าไหร่ครับ ก็วันนี้นะครับ วันนี้ก็ สภาพหมายก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ครับผมก็สำหรับตะกร้อที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็เป็น ตะกร้อสองเซนครึ่งครับ ก็ใช้เบ็ดจินุครับ ศูนย์จุดแปด ครับ ก็เกี่ยวเม็ดโฟมทะลุไปเลยนะครับ ครับผมก็ปั้นเหยื่อเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ผมฝังเม็ดโฟมนะครับ ไปเม็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อยเม็ดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ครับผมก็สภาพหมายก็ถือว่าโอเคครับ ก็หมายนี้ อยู่ใกล้โรงปูนครับ ก็หมายนี้มาครั้งแรกครับ วันนี้จะมีตัวมีแต้มสวยๆนะครับ ให้นานาหรือท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมกันอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ผมลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับ หมายนี้ร่มรื่นเลยครับ ก็มีต้น อันนี้น่าจะเป็นต้นว่านะครับ น่าจะร่มทั้งวันครับ หมายนี้ ก็หมายก็หมายสวยเลยครับ ก็นานาท่านไหนที่ ที่จะมารถยนต์นะครับ ก็จอดได้สบายครับ เพราะว่าไหลทางกว้างมากเลยครับ ครับผมก็ไปไปทางนู้นก็จะออกไปทางรังสิตครับ มาทางนี้ก็จะไปทาง ตำบลบางกระสั้นครับ หรือออกไปทางบางปะอินนะครับ ก็ จอดรถได้สบายครับ หมายร่มรื่นครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นปลานิลครับ แต้มแรกครับผม ก็ ไซส์นี้กำลังเป็น ไซส์ทำปลาเค็มนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อครับ ครับผมก็ลงเบ็ดไปสักพักหนึ่งครับ ก็มี ปลานิลครับมากินแล้วครับ เอาปลากินแล้วครับ หลุดครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เพื่อนนักตกปลาเยอะครับ ก็ วันนี้เป็น วันพุธนะครับ วันพุธที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ครับผมก็ วันนี้นะครับ อากาศวันนี้นะครับ อากาศวันนี้เหมือน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ก็วันนี้ จะตกได้ นานสักเท่าไหร่นะครับ ก็ วันนี้ฟ้ามืดแต่เช้าเลยครับ ปลากินนี่แล้วครับผม หลุดครับท่านผู้ชมครับ มาครับ ก็เมื่อกี้ตีไป พักหนึ่งครับก็กินเลยครับก็เป็นปลานิลไซส์ ไซส์ปลาเค็มครับผม ครับผมก็แค่นี้นะครับ ทั้งสองคันเลยครับเยี่ยมครับผม มาอีกแต้มครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นปลานิลครับไซส์สวยๆเลยครับ ครับผมก็ หมายนี้ครับเป็นเป็นหมาย หมายหน้าโรงปูนครับ ก็ปลากินดีครับ ก็ส่วนมากครับช่วง ช่วงเช้าที่ผมมาลงนะครับ ก็เป็นปลานิลไซส์ ไซส์เล็กครับก็ไซส์กำลังไซส์ปลาเค็มครับ ก็วันนี้จะมีปลานิลไซส์สวยๆนะครับให้ นาๆนะครับ หรือท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันอยู่หรือเปล่านะครับ ก็หมายนี้ปลา โอ้ปลากินแล้วครับผม ครับผมก็มาอีกแต้มครับตอนนี้ก็เริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับ ก็ตอนแรกนะครับหมายนี้ผมว่าจะขี่รถผ่านไป ไปแล้วนะครับเพราะว่ามี มีเขามาพ่นยาครับพ่นยาฆ่าหญ้าครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีตัวนะครับ ก็เลย ลองลงดูครับ เนี่ยครั้งที่สองมีอาการครับผม ก็เป็นปลานิลไซส์เล็กครับก็เดี๋ยวตัวนี้ครับเดี๋ยวผมปล่อยครับผม ครับผมก็ ผมตีเบ็ดลงไป ไปประมาณสักพักหนึ่งนะครับ เหมือนมีปลา ปลาช็อกเกอร์ครับ เหมือนมีปลาช็อกเกอร์เข้ามาเป็นฝูงเลยครับ เมื่อกี้ขึ้นน้ำเดือดเลยครับเห็นตัวดำๆครับน่าจะเป็นปลาช็อกเกอร์ครับผม <laughs> เดี๋ยวต้องโดนโดนสักตัวแล้วครับ ขึ้นเต็มเลยครับ ก็ไอ้ที่ขึ้นน้ำมาไม่ใช่ปลานิลนะครับ ผมมองไปเหมือนจ็อกเกอร์ครับ นี่เข้ามาเป็นฝูงนะครับ ครับผมก็พอดี ช่วงช่วงวันแม่นะครับพอดีกลับบ้านต่างจังหวัดครับ ผมเอาเบ็ดกลับไปด้วยครับที่แรกว่าจะไปเช็คหมายดูที่เขื่อนลำปาวครับ ก็ พอดี วันนี้ผมกลับไปนะครับไปสามวันครับก็ ไม่ได้ไปตกครับพอดีฝนตกทั้งวันเลยครับก็เลยไม่มีคลิปให้ ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมนะครับ ผมปลากินแล้วครับ มาอีกแต้มครับผมก็เริ่มเริ่มไซส์ไซส์สวยขึ้นมาแล้วครับ มาอีกแต้มครับผมก็นึกว่าตัวใหญ่ครับ เกี่ยวไป เบ็ดสองดวงนะครับผม ปลากินครับ มาอีกแต้มครับ ครับผมเป็นเป็นปลาตะเพียนครับไซส์สวยๆเลยครับก็เมื่อกี้ดึงไป เมื่อกี้ดึงไปสองคันเลยครับก็ได้มาหนึ่งแต้มครับผม เยี่ยมครับ เออครับผม ก็ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา เวลาสี่โมงยี่สิบห้านาทีนะครับ ก็ช่วงนี้ปลา ปลาเงียบครับ ก็มีนานาที่อยู่ ตรงทางนู้นครับ ประมาณสองเจ้าครับ ก็ กลับไปเมื่อตะกี้ครับ น่าจะปลาไม่กินนะครับ เพราะว่า เหมือนโดนยาฆ่าหญ้าครับผม ก็หมายตรงนี้ครับผมมาครั้งแรกครับ ก็นะท่านไหนที่จะเอารถยนต์มานะครับ ก็ จอดได้สบายครับ เพราะว่าไหลทางกว้างมากเลยครับ ก็วันนี้ผมเป็นหมายใกล้บ้านครับ หมายคลองเปรมครับ ก็เลยขี่รถ ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาครับวันนี้ ก็เดี๋ยวผมให้ดู ปลาช่วงเช้านะครับ ก็วันนี้ส่วนมากมีแต่แต่ไซส์เล็กครับ ไซส์ปลาเค็มครับ ผลงานช่วงเช้าของเราครับ ปลากินอยู่ประมาณ ชั่วโมงหน่อยๆครับ แล้วก็เงียบไปเลยนะครับ ผลงานช่วงเช้าครับผม ก็ส่วนมากเป็นปลานิลไซส์ปลาเค็มครับ ได้ประมาณสิบกว่าแต้มครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับ ครับผมก็คันแรกปลากินครับ เมื่อกี้ดึงคันโน้มเลยครับ อ๋อเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงครับ คันแรกครับท่านผู้ชม กลาง สงสัยช็อกเกอร์นะครับ หนักครับผม โอ้ท่านผู้ชมครับ ดู ครับผม ปลาช็อกเกอร์ครับ ก็ ตอนแรกดึงนึกว่าปลานึกว่าปลานิลใหญ่ครับ <laughs> ตัวก็เลยตัวเท่าแขนเลยครับ โอ้ โอ้ ครับผมตอนนี้เป็นปลานิลครับผม เยี่ยมครับ ก็ปลานิลเริ่มไซส์สวยแล้วครับ ครับผมก็เป็นปลานิลครับ ผมปลากินครับ ครับผมมาอีกแต้มครับ ก็เป็นปลานิลครับไซส์ปลาเค็มครับผม เยี่ยมครับ ก็ปลาน่าจะกินกลางคลองนะครับเพราะว่าตีกลางคลองนี่กิน กินเกือบทุกเม็ดแล้วครับ เป็น ปลานิลครับท่านผู้ชมครับก็เป็นไซส์ปลาเค็มครับผม ครับผมคันเรียกปลากินครับ ก็เป็นปลานิลครับก็ ไซส์เริ่มดีขึ้นมาหน่อยครับ เยี่ยมครับผม ครับดึงคันนมครับท่านผู้ชมครับ ครับเป็น ปลานิลครับไม้แต้นครับ นี่ครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้โดนไปสองแต้มนะครับ ครับผมปลากินแล้วครับ ผมก็เป็นปลานิลครับ ก็ไซส์ที่สวยมากแต้มครับผม เยี่ยมครับ มาแต้มครับผมเป็นปลานิลครับ เยี่ยมครับ มาอีกแต้มครับเป็นปลานิลครับ ก็ เริ่มไซส์ดีขึ้นมาหน่อยครับ เยี่ยมครับผม ไปแต้มครับผม เขาเรียกปลากินครับ ครับผมก็ มาอีกแต้มครับท่านผู้ชมครับก็เป็นปลานิล ไซส์สวยเลยครับ เนี่ยครับผม มาอีกแต้มครับผมเป็นปลานิลครับก็ไซส์ที่สวยเลยครับ ก็ไซส์ประมาณ สี่นิ้วครับผม มาอีกแต้มครับผม ครับผมก็คันแรกปลากินครับ ครับก็เป็นปลานิลไซส์เล็กครับผม ครับผมก็ สำหรับ ไม้นี้นะครับ ก็จะเป็นไม้สุดท้ายนะครับ เพราะว่าเหยื่อของผมก็หมดแล้วนะครับ ก็ปลากินแค่ไหนครับ ก็เก็บแค่นั้นครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงแล้วนะครับ ก็มารอลุ้นกันไม้สุดท้ายครับว่าจะมีผลงานนะครับ ปลานิลนะครับไซส์สวยๆให้นานาหรือท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมกันอยู่หรือเปล่านะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ไว้แค่นี้ครับ เพราะว่าเป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ก็วันนี้มาตกปลาหมายคลองครับ หมายคลองเปรมครับ ก็เป็นหมายคลองเปรม ใกล้บ้านเราครับ ก็ผลงานที่ได้ก็ถือว่าโอเคครับ ก็วันนี้ วันนี้นะครับ ก็ถือว่า มาเช็คหมายครับ เป็นหมายหน้าโรงปูนครับ เป็นหมายหน้าโรงปูน ก็หมายนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ดูผลงานกันวันนี้ครับ ครับผมก็เดี๋ยวผมให้ดูผลงานกันวันนี้ครับ ก็ผลงานวันนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ก็วันนี้มาหมายคลองเปรมครับ ครับผมผลงานวันนี้ครับ ก็ได้ปลานิลไปประมาณเกือบยี่สิบแต้มครับผม ผลงานวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ก็หมายนี้ผมมาครั้งแรกครับสำหรับหมายคลองเปรมครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็คงปิดคลิปไว้แค่นี้ครับ ก็ฝากนะนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็จะไม่พลาดในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ก็สวัสดีครับ